อันฮิลเดอร์พบกับอาร์ทัส
จะต้องทรมานไม่จบสิ้น
นิรันดร์การใกล้เข้ามาทุกที
ต้องมี minion ค่าไล่ห้าตัวหนึ่งต้องค่อยๆเล่นนะต้องค่อยๆ tempo เคลียร์ไป ใช่มันควรไม่ควรได้รับพรมันเพราะว่าไอ้บอลซอมบีบอกมันไอตัวพรอ่ะมันบอกว่า buff ให้บอลซอมบีอย่างเดียวถูกป่ะไม่ได้ buff ให้ ไม่ได้ buff ให้ ไม่ได้ buff ให้ไอตัวที่มัน อยู่ข้างในถูกไหม ลงนี้ก่อนเพราะว่าไอ้นี้ยังไม่มีตัว buff ถูกไหม ถ้าทอนเราจะได้ ได้มีนาเจอรี่ได้อะไรก็แล้วแต่ ไปค่อยๆไปใจเย็น อ้าวเร็วดิจะได้เล่น <laughs> เร็วๆพี่
แข่งกับเวลา
เออแข่งกับเวลานิดนึงไม่ไหวแล้วเออ เล่น turn สามได้โอเค โบเบเมนทัล โอเค มือมันแห้งไปที ไป
เสร็จแล้ว
โอเคมันต้อง tempo หนักๆอ่ะแล้วก็ยัดเข้าไป deck มันเป็น deck tempo ตึงๆนะสี่ damage อ๋อยิงเหรอ พอไม่พอปะ ขาดน้อยนึง อ๋อมันดูดให้เหลือหนึ่งโอเค ได้เหรอ hero power ถามจริง อ่ะยอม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  ถ้าจะถึงกระนั้นก็ อันนั้นนะกูให้มึงก็ได้ โอ้โหมึงขยันเกิน
ฝันร้าย จะไม่มีวัน
โคตรแย่เลยกูต้องมานั่งตีปิง ก็น่าเมเนเจอรี่ได้ เคียว อ่าฮะ มาแล้วบอลซอมบี้อีกแล้ว กูละปวดกระบาล กูละปวดกระบาลกับบอลซอมบี้เหลือเกิน น่าจะเป็นบอลซอมบี้รัชด้วย
ห้องจัดแสดงอนุญาตเฉพาะแขกเท่านั้น
โอเค อันนี้จะจั่วโลกอสถูกไหม
มานาไม่พอ
turn นี้จะจั่ว Lo'Gosh อันนี้ฆ่าได้ turn หน้า เราตัวนี้ไปเคลียร์ได้ เรา turn หน้าเราต้องเล่นใบนี้ถูกปะเราต้องเล่นใบนี้ เราต้องเล่นใบนี้เคลียร์
คู่ควร หรือไม่คู่ควร
แต่เขาจะได้เตียนนี้ก่อน
เวลาแสนสั้น
เคลียร์เลยก็ได้ ว่าอย่างไรก็ต้องก็ต้อง save อยู่ดีถูกปะถ้าโดนตีโดนตีสองดอกพี่ว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อือหือหมด เรดไนท์มันเก่งจังวะ
เจ้าฟักเป็นความสยองแบบ
เผชิญความตาย
อันนี้อันนี้ฆ่าบอลซอมดีได้ แต่เราต้องการใบไหม ต้องการต้องการ มาแล้วบอลซอมดี
เจ้าคิดว่าเจ้าคุ้มที่เหรอ
พอก่อน ถ้าเราใบ ถ้าเราใบ
คู่ควรหรือไม่คู่ควร
แม่งกลัวจะมาตบตีตัวนี้ดิ ไม่คุ้มจัดๆเลย แต่โลกอสไว้ก็ไม่แย่
เอายังไงต่อ
บนสังเวียนเลือดคือคำตอบด้วยความกล้า
เผชิญความตาย
อย่ายุ่งกับไทย
โอเคแล้วน่าอาจจะชุบ แต่ว่าเราก็เคลียร์บอร์ดได้ Tempo แปลว่า tempo แปลว่าจังหวะครับ จังหวะก็คือใน Hearthstone คือในเกมบอร์ดก็คือทำบอร์ดให้ใหญ่ที่สุด ทำลาย ทำลาย ทำลายบ้านเขาไว้ ทำลาย เรามีบอร์ดถูกไหม ทำไงก็ได้ให้บอร์ดใหญ่ที่สุด หรือว่าบอร์ดเขาเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เรียกว่า tempo นะ tempo คือการให้ความสำคัญกับบอร์ด
แผลเป็นคือตัวตนในสังเวียน
แล้วมึงฆ่ายังไง แล้วมึงฆ่ากูยังไงก่อนตอนเนี้ย สิบสี่ สิบห้า สิบหก ลีโต้ดิ
เล่แพรพราว
อย่ายุ่งกับใคร
ไม่ได้จะรู้ อย่าไปตีเขาเลยนะ Lo'Gosh อ่ะ ตัวเท่าบ้านไอสัตว์ เนี่ยแหละความเก่งของ Lo'Gosh ให้ความกับเธอกับเธอเรียกว่า เรียกว่าใส่ใจฮะเรียกว่าใส่ใจฮะ แจ็คแหม่มคิงมันต้องมาสามเหลืองอ่ะ
Unhealed พบกับ วี โอ เซเว่น ทีอาร์
ไป
โอ เอ็น ระบบทั้งหมดพร้อมแล้ว
เวทีแสดงคือสนามรบ
ขอมังกรตัวหนึ่ง เรียบร้อยมังกร มังกรถือดาบมาเลยสัตว์ มังกรหนึ่งตัวสิ อยากได้มังกรสักหนึ่งตัว
หินหมายเลขแปดศูนย์สองขอต้อนรับสู่คอลเลกชัน
อือ คอมโบโดนแล้วกูโดนแล้ว โอ้โห มีทุกอย่างยกเว้นมังกรไอสัตว์ mulligan หมายถึงการเปลี่ยนการ์ดต้นเกมอะครับเขาเรียกว่า mulligan นะ
โปรดให้คำปรึกษา
ไอ้เหี้ยขอร้องแหละ
คู่ควร หรือไม่คู่ควร
จะฟักเป็นความสยองแบบไหนนะ
หนักเกิน ไป ตึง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  โอ้ย เชี่ยไปแพ้ tempo ได้ไงวะ โอ้โหมังกรกูเพิ่งมาขอบคุณมาก
จะฟักเป็นความสยองแบบไหนนะ อย่ายุ่งกับใคร
ให้เพลงพาเจ้าไป
สัดส่วนได้อยู่มั้ง
ข้าจำที่นี่ได้ดี
เขา trade trade กลับ ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ เธอหน้าเรา discover something ขึ้นมาก่อน เรามีไอ้นี่ เราเริ่มเราเล่นเล่นเริ่มได้เล่นหน้ามังกรบ้างแล้ว อาจจะจั่วก่อนอะจั่วได้เป็น taunt สองจังหวะ ใจเย็น ทุกคนมีสติ ฮะ ไม่ตั้งใครสองที่เหรอ ฮะ
ท่าทางเวลาจะหมดแล้ว
Tempo สู้ ดาโก้
นิ่งสิเจ้าแดรกดื้อด้าน จงก้าวเข้าสู่เส้นเวลา
โอเค สวย สวย โอเค
อย่ายุ่งกับใคร
เวลาแสนสั้น ให้เพลงพาเจ้าไป
อย่ายุ่งกับใคร
โอเค บ้านเนาะ เตอร์ คนพบเวทมนต์ข้าเราลงสี่ แต่มันลงบ้านอะบ้านสองตำแหน่ง เธอหน้าเราอาจจะต้องลง อาจจะต้องจั่วก่อนไหม โอเค ใจเย็น ถ้าเธอหน้าหกเราคอยโลกอช เราจะไม่มี follow up ถูกปะ เราจะไม่มี follow up
ท่าทางเวลาจะหมดแล้ว
แต่ว่าเราต้อง tempo อะ ถ้าไม่เทมถ้าไม่ tempo นี่คือแย่จัดเลย เพราะว่า taunt มันได้อะไรมั้งวะ โอ้โหอีเหี้ยไดโนเสาร์มีพิษ โอเค โบแบน โบแบนมาแล้ว เดี๋ยวเธอหน้าต้องปาดกันต้องเปลี่ยนแผน ลงไม่ได้ ลงก็โดน โดนซอย ซอยซ่า โดนซอยซ่าเข้าไป
มาหาข้าในความฝัน
ไปทำลาย
โอเค เราได้สามกษัตริย์แล้ว เราจะต้องเอายั่วยุหรือว่าเอาโลกอช เอาลัชก่อนถูกไหม หรือไม่ก็เธอคอยแปดแล้วเดี๋ยวค่อยอันนี้ คอยคิงได้ไหมครับเธอหน้า คอยคิง คอยคิงไม่ได้ ต้องคอยคิง ถ้าคอยคิงมันจะโดนแล้ว
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
จะจะกลายเป็นเกลาดอสยังไงล่ะน้องชาย ไม่น่าจะโดน ป๊อปปี้ห้าห้า ไม่เป็นไรเรามีปาดห้า ผ่านเลยไหมผ่านเลยเราอันนี้ได้ ดาบโกเล็กได้ ปัดแป๊บ
ท่าทางเวลาจะหมดแล้ว
เอาลงตัวใหญ่ไม่ได้นะโดน โดนล่อนะ โอเค เธอหน้าก็ไม่ต้องสืบว่าจะเดินอะไรไม่มีสิ่งใด วันนี้เด็กไหนตึงพี่คิดว่าไอ้ Hunter เก่ง Hunter เก่งมากอันนี้ก็ติด meta อยู่นะ Lo'Gosh Warrior
นี่สิสมบัติของจริง
ทุกสิ่งจะถูกหล่อเลี้ยงเมื่อวัฏจักรเริ่มใหม่
แล้วยังไงต่อ โอเค มันได้อยู่นะมันฆ่ามันจั่วเวทตึงๆ
ท่าทางเวลาจะหมดแล้ว
โอ้โห ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยทีนี้ กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ได้ถอนมาหนึ่งตัวดีมาก
ฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เชี่ยเจอสองบ้านนี่แม่งปวดหัวชิบหาย
คู่ควร
นี่สิเจ้าเดรกดื้อนะ
หรือไม่คู่
บุกทะลวงอย่างนั้นเหรอ Fire Rack Fire Rack ปิดเกมเธอหน้าละกัน ช่วยพี่ด้วยนะ Fire Rack เฮ้ยตอนนี้เราไม่ได้ลงมังกรอยู่แล้วใบนี้ก็จะไม่เก่ง Fire Rack
เวลาแสนสั้น
บนสังเวียนจงเชื่อใจปิด
เออ อันนี้อะไรไอ้นี่สามตัวปะเนี่ยห้าห้าโอเค ได้รับเกาะหก สบายสบายอยู่แล้ว โลกอสเป็น tempo deck ใช่ไหมใช่ครับถูกต้องครับ มาดิวะ อืม ก๊อปปี้ห้าห้าแล้วตี อย่างน้อยก็ไม่ตายอันนี้
บนสังเวียนเลือดคือคำตอบ
ติดถอนติดถอนติดถอน
ท่าทางเวลาจะหมดแล้ว
ไม่มีสิ่งใด
โอ้ยไฟแหลกของมึงนะเหรอ
ขวาง การของข้าได้
ไฟแหลกของนายน่ะ อืม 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 buff ซะด้วย buff ซะด้วย วาลิล่านะ โอเค เชื่อใจไฟแหลกปะสิบสองสิบหก
เอายังไงต่อ
สิบหกแล้วเดี๋ยวไฟแหลกเก็บ เชื่อใจไฟแหลกปะ บวกห้าบวกห้าแล้วได้ลัช ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็
ด้วยความกล้า
หนึ่งเดียวจากมากมาย
ไม่มีสิ่งใด ทนความสิบหายของข้าได้ โอ้โหโคตรจะเก่งเออ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ไปเกตทีนึง โอ้ใส่บอมให้ด้วย ตัวอีกสองใบอือหือโคตรจะตึง
เวลาแสนสั้น
โอ้โหของโคตรดี นี่แหละไฟแหลกของพี่สอน That is my fire rack. This is my fire rack. ไม่มีสิ่งใด อุ๊ยมันได้ใบ เรียบร้อยอ๋อยิงเหรอเฮ้ยตายนะมึง อุ๊ยยิงหน้าเข้าหน้าหน้าสั่นนั่นน่ะ
ในสังเวียน
โอ้โหไอสัตว์เจ็บแทนโอ้โห ไอ้เหี้ย มึงอย่าไปยุ่งกับมันเชียวนะ อือหือ อือหือ
ทางเวลาจะหมดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ มังกรยิ้มมังกรยิ้ม ไม่พออยู่แล้ว LilightHS มังกรยิ้ม อุ้ย Shadow Step ไอ้เหี้ยมันไฟอแหลกสวน โอ้โหอันไงไม่มีทางไม่มีทางสู้ไฟอแหลกฉันได้อยู่แล้ว โอ้โหไอ้กันไฟกันไฟ เขากันไฟโทษทีน้องชายเขากันไฟ คนที่เขากันไฟ อือหือกันไฟขวา โอเคยิงตัวเองไป โอ้ยเป็นไฟเกตกันไฟ โอ้ยิงตัวเองจะจั่วเล่งจั่วเล่งจั่ว ไฟแหลกอ่อนซะแล้ว
ทำได้ตัวเอง
ไฟแหลกกับมันต้องคราฟทองน้องชาย This is my fucking fire rack น้องชาย โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ รักทุกคนมากๆเหมือนเดิม เดี๋ยว decklist เดี๋ยวแปะไว้ให้อ๋อเอา deck ทำ decklist ให้ก่อนละกันนะทำ decklist ให้ก่อนละกัน